ผีตีสามละครเสียงชุดเรื่องยาวเขย่าขวัญให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง ต่อผี เรื่องของคนที่ชอบการพนัน ใครๆก็ไม่อาจที่จะห้ามกันได้แหละครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือกระทั่งสามีภรรยา หากได้ลิ้มชิมรสของการพนันเข้าไปแล้วโดยเฉพาะหวย คนคนนั้นก็มักจะมองเห็นอะไรเป็นตัวเลขไปซะหมดอย่างเช่นตาหอมผู้ที่มองเห็นทุกอย่างเป็นตัวเลขแม้กระทั่งยายนิ่ม ผู้เป็นภรรยาของแกจะก้าวเดินไปที่ไหนตาหอมก็จะนั่งนับทุกฝีก้าว จนกระทั่งยายนิ่มเกิดอารมณ์ขุ่นเคืองขึ้นมา
เออตาหอม
ทำไม
วันวันแกจะไม่คิดทำอะไรอีกแล้วใช่ไหม
อ้าว
นอกเสียจากนั่งนับว่าฉันจะก้าวเดินในแต่ละวันนะกี่ก้าว
อ้าวมันก็แค่เดือนละสองครั้งเองนะ คือสิบหกแล้วก็วันสิ้นเดือนแหมแกก็บ่นไปได้ยายนิ่ม นี่ถ้าข้าไปคอยจ้องมองสาวๆแล้วนับฝีก้าวที่พวกเธอก้าวเดินแกก็ค่อยจะมีน้ำโหก็ข้าจะดีกว่านะ พูดจบตาหอมก็อ้าปากกว้างหัวเราะจนเห็นเหงือกของแกยายนิ่มส่ายหน้าอย่างนึกกระอาใจแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ในเมื่อตาหอมก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ครั้งเป็นหนุ่มจนถึงวัยชรา
เอาละตาหอม
อืม
ฉันจะเข้าไปหุงหาข้าวเอาไว้ให้แกกินตอนหัวค่ำ
ดีดีดี
เออเชิญแกนั่งเพ้อถึงตัวเลขไปคนเดียวเถอะนะ
เออได้ได้ได้ชอบชอบยายนิ่มพูดจบก็ลุกจากแคร่แล้วก็ก้าวเดินหายเข้าไปในบ้าน โดยที่มีสายตาของตาหอมมองตามแล้วก็คอยนับทุกฝีก้าวของยายนิ่ม แล้วก็นั่งตีเป็นตัวเลขอยู่คนเดียวที่แคร่หน้าบ้านของแกจนกระทั่งมีเสียงใครคนหนึ่งร้องทักขึ้นมา
เออตาหอมนั่งหาเลขเด็ดๆอีกแล้วใช่ไหมเหนอ
อ้าวเฮ้อตาไผ่เหรอ <laughs> พอตาหอมเงยหน้าที่เหี่ยวๆของแกขึ้นมา ก็พบกับใบหน้าที่เหี่ยวไม่น้อยกว่าแกก็คือตาไผ่ ตาไผ่ส่งยิ้มจนปากกว้างให้กับตาหอม อืมตาไผ่ มีอะไรแล้วถึงได้โผล่มาถึงบ้านข้านี่ก็ยังไม่ถึงวันหวยออกแล้วนี่มาทำไมล่ะฮะ ตาหอมถามตาไผ่อย่างคนรู้ใจ ตาไผ่ยิ้มอย่างมากไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมเหมือนเคยแหละครับ ก่อนที่จะค่อยๆย่องเข้ามานั่งเคียงข้างกับตาหอมที่นั่งอยู่กับแคร่ใต้ต้นมะม่วงต้นใหญ่ ตาไผ่จึงค่อยๆกระซิบกระซาบกับตาหอมด้วยเสียงแผ่วเบา
ตาหอมตาหอม ที่ต้นก้ามปูต้นใหญ่ที่หน้าบ้านได้เงินน่ะนะ
อะไร อะ
ที่มีหลังต่อใหญ่ๆด้วยนะ
ฮะ
ข้าได้ยินข่าวว่า ต่อเนี่ยให้หวยมั่นนักหนาละ
เออ เออแล้วแกรู้ได้ยังไงวะตาไผ่ อ๋อรู้ว่าแกไปขอหวยแล้วรวยกลับมา มันก็แค่รังต่อนะเว้ยไม่ใช่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่สักหน่อยมันจะให้หวยได้ยังไงล่ะรังต่อน่ะ
เออนั่นแหละ หลังต่อนั่นแหละเว้ย ทำให้ชาวบ้านเขาร่ำรวยกันมามากมายมานักต่อนักแล้ว
ตาไผ่พยายามพูดชักนำให้ตาหอมมองเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ในรังต่อ จนตาหอมก็เริ่มจะเห็นดีเห็นงามขึ้นมาแล้ว อ่ะตกลงตาไผ่ ข้าเองก็เบื่อจะมานั่งนับยายนิ่มเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าวมาตีเป็นหวยเต็มทนแล้ว รำคาญมันบ่น ตาไผ่ยิ้มปากกว้างอย่างพอใจก็เป็นอันว่าทั้งสองผู้เฒ่าถูกคอกันในเรื่องหวยก็นัดแนะกันไปที่มั่นเหมาะ นัดหมายพบกันอีกในวันใกล้หวยออกก่อนที่ตาไผ่จะลากลับไปยังบ้านของแก ก่อนถึงวันหวยออกตาหอมก็รีบลุกจากที่นอนตั้งแต่เช้ามืดอาบน้ำปราบแป้งจนหน้าขาววอกไปหมดทั้งใบหน้า ยายนิ่มต้องยืนเท้าสะเอวมองอย่างนึกแปลกใจ
เออ พรุ่งนี้หวยก็จะออกแล้วไม่ใช่เหรอตาหอม
ใช่
ลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวแต่เช้า ปะแป้งจนหน้าเหมือนผี <laughs> คิดจะออกไปไหนเหรอ
จะอุ้ยอุ้ย อืม
จะไม่อยู่บ้านนับข้าเดินว่ากี่ก้าวแล้วเหรอไง
ยายนิ่มถามอย่างรู้ใจถ้าได้อาบน้ำประแป้งจนขาวไปทั้งหน้าอย่างนี้ก็คงต้องออกไปตระเวนหาหวยเด็ดอย่างแน่นอน ตาหอมยิ้มหวานนึกภาคภูมิใจที่ไม่เสียแรงอยู่กินกับยายนิ่มมาจนแก่ยายนิ่มรู้ใจแกไปซะทุกอย่างเออ ข้าก็ว่าจะไปขอหวยกับเจ้าพ่อต่อท่านนะรู้จักไหมเจ้าพ่อต่อนะ
เออ เจ้าพ่อต่อเชียวเหรอวะฮะ
เออยายนิ่มเน้นถามเสียงอย่างนึกหมั่นไส้ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าแค่รังต่อตาหอมยังแต่งตั้งให้เป็นถึงเจ้าพ่อต่อไปเลย
เออ ไปเถอะ ประเดี๋ยวคงได้วิ่งหางจุกตูดกลับบ้านไม่ทันหรอก ยิ่งแก่ๆอยู่ด้วย เจ้าพ่อต่อท่านบินเร็วนะเว้ย
อุ้ย
และแถมเจ้าพ่อต่อยังต่อยเก่งอีกด้วย
อย่าแช่งเด้ <laughs> ตาหอมหัวเราะอย่างภาคภูมิใจในคำยอกย้อนของยายนิ่ม แล้วก็มองไปเห็นตาไผ่เดินส่งยิ้มมาให้ตั้งแต่ไกล ตาหอมจึงหยุดยิ้มทำท่าจะลุกไปหาตาไผ่
เออ นั่นไง แค่เห็นตาไผ่เดินมาไกลๆ แกก็ลุกแทบไม่ทันเลยนะตาหอม
มาต้องต้อนรับสิวะ น่าข้าจะไปขอหวยกับเจ้าพ่อต่อกับตาไผ่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมากินข้าวที่แกทำนะยายนิ่มนะ ไม่ต้องรอคำอนุญาตใดๆจากปากของยายนิ่มตาหอมรีบลุกพรวดและเดินจ้ำเอ้าอย่างลืมวัยชราของแก จากนั้นสองผู้เฒ่าคือตาหอมกับตาไผ่ต่างก็พากันเดินตรงไปยังต้นมะขามใหญ่ที่หน้าบ้านของยายเงินในทันที พอทั้งสองมาถึงหน้าบ้านของยายเงินที่กำลังนั่งเศร้าโศกร้องไห้คร่ำครวญอยู่ สองผู้เฒ่าไม่มีใครสนใจอะไรกับยายเงินที่นั่งร้องไห้อยู่ และก็ไม่อยากรับรู้ว่ายายเงินร้องไห้เพราะอะไร เพราะว่าจิตใจของเขาทั้งสองมันมุ่งมั่นอยู่กับการขอหวยเจ้าพ่อต่อต่างก็ช่วยกันจัดเครื่องไหว้ทั้งคาวหวานลงในกระทงใบตองที่เตรียมมา แล้วก็รีบจุดธูปขอหวยกล่าวขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันว่าเออไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่ลูกช้างทั้งสองคน
ก็ได้นำของขาวหวานผลไม้เนี่ยมาถวายเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่แล้ว
ลูกช้างก็อยากจะได้หวยเด็ดๆกับเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่สักสองสามตัวเถิด
และถ้าเที่ยวนี้เนี่ยงวดนี้ ถูกหวยลูกช้างก็จะนำของขาวหวานแล้วก็ผลไม้ พร้อมนางรำมาถวายรำกับเจ้าพ่อต่ออีกด้วย
พอตาหอมหยุดกล่าวพอตาไผ่หยุดพูดก็มีสายลมที่ไม่ทราบว่ามาจากทางใดจู่ๆพัดเข้ามาปะทะสองคนอย่างแรงๆ จนกระทั่งใบไม้แห้งที่ตกอยู่บริเวณนั้นปลิวว่อน แล้วก็มีเสียงใครคนหนึ่งดังขึ้น
สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสามถ้ารวยแล้วอย่าลืมกันด้วยนะตาหอมตาไผ่ อย่าลืมนางรำสวยๆด้วยล่ะ
สิ้นเสียงอันเยือกเย็นของผู้ชายลี้ลับที่ไม่รู้ว่าเป็นใครคนนั้น ตาหอมถึงกับกระโดดขึ้นมานั่งบนตักของตาไผ่ด้วยความหวาดกลัว
โอ้โห
ตาหอม
เออเออเออ
เน่เน่เน่
เออเออ
แกลงจากตักข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ้าวตักเองแล้วเนี่ย
โอ้ยตัวหนักยังกับช้างนี่
อุ้ยอุ้ย
เป็นไงล่ะกลัวจะพ่อต่อขนาดนี้ถึงกับกระโดดมานั่งตักข้าเชียวเหรอ
เออเออเออโทษทีโทษที
แหม
แหม เจ้าพ่อต่อรู้จักชื่อเราสองคนด้วยว่าตาไผ่ ทำอย่างกับว่าอดีตก่อนตายแล้วมาเกิดเป็นเจ้าพ่อตอนจะเป็นคนแถวบ้านเราอะนะดูเสียงคุ้นเคยกันนะ
ตาหอมพูดด้วยความสงสัยแต่ความสงสัยจากตาหอมมันไม่ได้ช่วยให้ตาไผ่ต้องคลายความหวาดกลัวลงไปได้
เออเจ้าพ่อต่อจะรู้จักพวกเราหรือไม่เนี่ยมันไม่สำคัญหรอกเว้ย มันสำคัญตรงที่ว่าเมื่อไหร่แกจะลงจากตักข้าสักทีละตาหอม
เออเออเออ
ข้าหนักจะแย่อยู่แล้ว
เออเออเออลงก็ได้ว่ะ
นั่งอยู่ได้
อ้าวอึ๊บเออลงลงแล้วลงแล้วเออแต่ว่าตอนนี้เขาว่าเรารีบพากันกลับบ้านก่อนเหอะขักรั้วแล้วเขามาอยู่แล้ว
เออไปไปไป
ตาหอมเอ่ยขึ้นด้วยเสียงหวาดกลัว ใบหน้าที่เหี่ยวย่นก็ยิ่งเหี่ยวย่นมากยิ่งขึ้นเพราะความหวาดหวั่น จากเสียงของชายลี้ลับคนนั้น จากนั้นสองผู้เฒ่าก็พากันวิ่งกลับไปนอนตัวสั่นเทิมอยู่ที่บ้านใครบ้านมัน และในวันรุ่งขึ้นของวันหวยออกตาหอมกับตาไผ่ต่างก็กระโดดกอดคอกันอย่างมีความสุขเพราะคนทั้งสองถูกหวยตามตัวเลขที่เจ้าพ่อต่อบอก
เออ
<laughs> โอ้โชคเป็นของเราสองคนแล้วว่าตาไผ่เอ้ยเห็นมาเรารวยรวยรวยโอ้รู้งี้ซื้อให้เยอะๆกว่านี้ก็คงจะดีหรอกจะได้รับเงินเยอะๆ
นั่นสิวะ เออไหนๆแกกับข้าก็ถูกหวยกันแล้วนะ เราสองคนเนี่ยแอบหนีอีแก่ที่บ้านของพวกเราเนี่ยไปเที่ยวในเมืองกันดีไหมวะ
<laughs> เออดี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 
เออ ใช้เงินจากที่ถูกหวยมาให้คุ้มค่ากันสักหน่อยเว้ย
เออดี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 ตกลงตกลงข้าเองก็เบื่อที่จะมานั่งดูหน้าเหี่ยวๆของยายนิ่มเต็มทนแล้ว เข้าไปในเมืองยังได้เจอหน้าสาวๆสวยๆกันมั่ง ในที่สุดสองผู้เฒ่าต่างก็พากันลืมคำมั่นสัญญาที่มีกับเจ้าพ่อต่อไปซะสนิท เพราะกลิ่นเงินมันชวนหลงไหลทั้งสองแอบหนีเข้าไปในเมืองใช้เงินกันอย่างสบายมือจนกระทั่งเงินหมดกระเป๋าและทั้งสองก็พากันกลับเข้าบ้าน
เออ กลับมาทำไมตาหอม แกรวยแล้วนี่
เออเออ ตาหอมนั่งก้มหน้านิ่ง แค่คืนเดียวเงินที่แกถูกหวยก็หมดไปเพราะเหล้า ยังถูกสาวๆขโมยตอนที่แกเมาจัดอีกด้วย เมื่อผิดแล้วตาหอมก็ยอมให้ยายนิ่มลงโทษด้วยการถูกเนรเทศให้ไปนอนนอกบ้านจนกว่าที่ตาหอมจะมีเงินก้อนโตมาไถ่บาปของตัวเอง ขณะที่ตาหอมยังคงนั่งกอดเข่าอยู่กับแคร่ที่หน้าบ้าน ยายนิ่มก็จัดให้ตาหอมอยู่ไปจนกว่าจะมีเงินก้อนโตมาไถ่บาป ไม่งั้นจะไม่ยอมให้เข้ามานอนในบ้าน ตาไผ่เพื่อนรักก็เดินยิ้มหวานมาตั้งแต่ไกลตรงเข้ามาหาตาหอมแล้วก็นั่งลงข้างๆ
นี่ยายนิ่มนี่ใจดำกับแกถึงขนาดนี้เลยเหรอวะตาหอมฮะ
ใช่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 แหมมันไล่ขับมันนั่งมันนอนอยู่ตรงนี้นะไม่ยอมให้เข้าบ้าน ฮ่าข้าต้องมานอนกินนั่งกินอยู่ที่แคร่นี่ตั้งแต่ที่เราแอบหนีไปในเมืองแล้วก็ใช้เงินจนหมดนั่นแหละ ถ้าจะให้ยายนิ่มหายโกรธข้า ข้าก็คงต้องหาเงินก้อนโตๆ เอามาให้ยายนิ่มเพื่อไถ่บาปให้ได้แล้วจะไปเอาที่ไหนล่ะเนี่ย ตาหอมพยายามบรรยายความทุกข์ให้ตาไผ่ฟังอย่างชวนสงสาร ตาไผ่เองก็สุดแสนจะสงสารเพื่อนรักจึงเอ่ยขึ้นว่า
เอาละวะตาหอม เมื่อยายนิ่มอยากได้เงินก้อนโตๆอีกวันสองวันนี่หวยจะออกอีกแล้วนะ เราไปขอหวยจากเจ้าพ่อต่อกันอีกดีไหมล่ะฮะ
อ้าวเจ้าพ่อต่ออีกเหรอ
เออ
เอ๊ว่าแต่ว่าเจ้าพ่อต่อท่านจะให้เราอีกหรือว่าตาไผ่ เรานะผิดสัญญากับเจ้าพ่อต่อนะบอกถูกหวยแล้วจะมีของคาวหวานและนางรำไปถวายแต่เราไม่ทำตามสัญญานะเว้ย ตาหอมพูดจบตาไผ่ก็ต้องนั่งตาเหลือกแล้วก็ใช้ความคิด แต่ด้วยความคิดที่อยากจะมีเงินอยากกินอยากใช้อยากเที่ยวเตร่ให้สมกับที่เกิดมาจน ตาไผ่ก็อยากจะทำทุกอย่าง ถึงครั้งแรกจะผิดสัญญากับเจ้าพ่อแต่หากไปขอหวยอีกครั้งแล้วทำตามคำมั่นสัญญา ตาไผ่ก็คิดว่าเจ้าพ่อต่อคงจะให้อภัยแก
นี่ตาหอม
หืม
เราก็เพิ่งผิดสัญญากับเจ้าพ่อต่อแค่ครั้งแรกเองนะ
เออใช่ว่ะ
ข้าว่าถ้าเราไปขอหวยอีกสักรอบ
อืม
แล้วเราก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้าพ่อต่อ
อืม
เจ้าพ่อต่อท่านคงจะใจอ่อนกับพวกเราหรอกวะ
อืมเออเออเออ
ท่านคงจะให้หวยเราอีกแล้วนะ
เออเออดีดีความคิดของเองดีว่ะตาไผ่ อืมเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
เอาตามนี้นะ
อืม ตาไผ่พยักหน้างึกๆตาหอมก็เริ่มเห็นดีเห็นงาม ทั้งสองจึงทำท่าจะก้าวลงจากแคร่ที่นั่งอยู่แต่ฉับพลันทันใดนั้นเสียงของยายนิ่มก็เอตโรขึ้นมา
จะพากันไปสร้างเวรสร้างกรรมที่ไหนอีกเหรอตาไพ
จะโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตาไผ่สะดุ้งสุดตัว หันมาส่งรอยยิ้มเจือนๆให้กับยายนิ่ม
ฉันถามแกว่าตาไผ่แกจะพาตาหอมผัวของฉันไปไหน
ยายนิ่มยังคงแผ่เสียงขุ่นเคืองใส่ตาไผ่ ตาไผ่กลัวบารมีความปากเก่งของยายนิ่มก็นั่งก้มหน้าคล้ายคนสำนึกผิด ตาหอมเกิดความสงสารเพื่อนรักพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาอย่างหวาดกลัวว่าเออ ข้าไม่ไปเที่ยวไหนหรอกวะยายนิ่ม เออแค่ ไอ้ไผ่ก็ข้าจะพากันไปกราบเจ้าพ่อต่อนะแล้วก็จะขอหวยเด็ดๆจากเจ้าพ่อต่ออีกสักครั้งนะจ๊ะ สิ้นคำพูดที่อ่อนหวานของตาหอม ยายนิ่มถึงกับถมน้ำลายปรีดลงบนพื้นดินอย่างเจ็บใจ ก็เมื่อครั้งก่อนที่ถูกหวยเงินสักบาทของตาหอมยายนิ่มก็ยังไม่เห็นเลย แล้วเงินหายไปไหนหมดเนี่ย
เออนี่ตาหอมตาไผ่แกสองคนยังมีหน้าไปขอหวยกับท่านเจ้าพ่อต่อกันอีกเหรอ ถูกหวยครั้งก่อนก็ผิดสัญญากับท่าน
ขณะที่ยายนิ่มเผลอหันหลังบนสองตาเฒ่าอยู่นั่นเองทั้งสองก็ฉวยโอกาสแอบย่องหนียายนิ่มไปแล้วตั้งใจว่าจะไปขอหวยกับเจ้าพ่อต่อในอีกครั้ง เมื่อยายนิ่มหันกลับมาก็มีแต่ความว่างเปล่า แกก็ยิ่งคับแค้นใจเพราะว่าคงทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องรอให้คนทั้งสองกลับมาซะก่อน พอทั้งสองตาเฒ่าพากันเดินมาจนถึงหน้าบ้านของยายเงินที่มีต้นมะขามสูงใหญ่มีรังต่ออยู่กับต้นมะขามก็เป็นเวลาที่ตะวันตกดินไปแล้วตาหอมเริ่มหันมามองตาไผ่ด้วยอาการแปลกๆด้วยแววตาที่หวาดหวั่น เออเออตาไผ่ตาไผ่
หืม
ข้าว่าพรุ่งนี้เราค่อยมาขอหวยกับเจ้าพ่อต่อก็คงจะทันนะนะ
อ่ะ อ่ะก็จะกลัวอะไรวะตาหอม ตะวันตกดินอย่างนี้ล่ะสิดี มันขลังดี หวยก็จะได้ออกมาแม่นๆอีกด้วยเออ
ถึงแม้ว่าตาหอมจะหวาดกลัวแต่เพราะตาไผ่ยืนยันตาหอมก็จำใจข่มความหวาดกลัวแล้วรีบร้อนช่วยตาไผ่จัดของคาวหวานผลไม้ของว่างเอาไปวางไว้ใต้ต้นมะขาม ตาไผ่เห็นว่าของเซ่นไหว้ครบแล้วขาดแต่เพียงนางรำ ก็เลยคิดว่าเจ้าพ่อต่อคงรอได้หากนางรำจะมารำตอนหวยออกอีกครั้ง
เจ้าพ่อต่อเจ้าพ่อต่อครับ อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองใดๆต่อลูกช้างทั้งสองคนเลยนะ ที่ผิดสัญญาในครั้งก่อน หากงวดนี้เจ้าพ่อต่อจะเมตตาต่อผมแล้วก็ไอ้หอมอีกสักครั้ง แล้วก็มอบเลขเด็ดๆให้กับพวกผม คราวหน้าเนี่ย พวกผมจะหานางรำสวยๆ มาลำถวายทันทีตามสัญญาเลยครับเจ้าพ่อ
เมื่อตาไผ่พูดจบก็มีลมพัดแรงเข้ามาจนข้าวของที่ทั้งสองนำมาปลิวว่อนไปคนละทิศคนละทาง แม้ร่างของตาไผ่กับตาหอมก็ยังสวนเซไปตามแรงของลม ตามมาด้วยเสียงสุนัขหลายตัวที่เห่าหอนกันยาวนาน
เออตาตาไผ่ค่ะท่าทางจะไม่ดีละมั้ง มันแปลกๆนะมีทั้งลมพัดมีทั้งเสียงหมาหอน เออเขาว่าเจ้าพ่อต่อคงจะกำลังพิโรธเราสองตัวแน่ๆเลย เรารีบกลับบ้านกันก่อนเถอะขอให้เจ้าพ่อต่อท่านหายพิโรธซะก่อน
ยังไม่ทันที่ตาไผ่จะเอ่ยอะไรออกมาพลันก็มีเสียงของชายคนเดิมได้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดุดันว่า
แกจนหัวงอกหมดหัวแล้ว แกยังหาสัจจะความจริงใจไม่ได้เลย มันน่านักนะตาหอมตาไผ่มันน่าจะลงโทษให้เจ็บแสบ
สิ้นเสียงจากชายลี้ลับตาหอมกับตาไผ่ ก็ผวากอดกันแน่น
เออเออคงจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าพ่อคงจะโกรธจริงๆว่าตาไผ่แล้วทำไงดีกันล่ะเนี่ยฮะ
เมื่อเจ้าพ่อโกรธเราเราก็ต้องวิ่งกันสิวะ
เออใช่
รอให้เจ้าพ่อต่อหายโกรธแล้วเราค่อยมาขอหวยกันใหม่เว้ยไปเถอะ
เอองั้นก็ไปเลยไปไป
เออไปไปไป
แล้วในที่สุดทั้งสองก็รีบวิ่งแต่ก็ช้าไปซะแล้วบรรดาต่อที่อยู่ในรังพากันบินออกมาจากรังรุมเล่นงานสองตาเฒ่าอย่างไร้ความปราณีสิ่งที่ทำให้สองเฒ่าต้องหวาดกลัวยิ่งไปกว่าการถูกต่อต่อยก็คือตัวต่อและเป็นคนที่มีใบหน้าเหมือนกับหน้าตาของเจ้าต่อลูกชายของยายเงิน ที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพนานมาแล้ว
เออเออเออต่อต่ออะไรกันวะตาไผ่ทำไมมันมันมันมีใบหน้าเหมือนกับคนแล้วหน้าของมันยังเหมือนไอ้ต่อลูกของยายเงินด้วยวะฮะนี่
เออ แล้วก็เหมือนทุกๆตัวอีกด้วยละว่าตาหอมเอ้ยน่ากลัวจริงๆ
นั่นน่ะสิทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ทั้งสองตะโกนบอกกันในขณะที่ยังวิ่งไม่ยอมหยุดจนกระทั่งเสียงของตัวต่อทุกตัวที่พากันพูดขึ้นมาพร้อมเพรียงกัน และก็เป็นเสียงคนคนเดียวกันว่า
เออใช่แล้วตาหอมตาไผ่ ข้าก็คือไอ้ต่อลูกของแม่เงินไง
อ้าวนั่นนั่นนั่นมันยืนยันมาแล้วว่าว่าเป็นไอ้ต่อจริงๆตาไผ่
เออนั่นน่ะสิ
ไปเลยอย่าหยุดวิ่งต่อไป
เออ เออวิ่งวิ่งวิ่งกันไว้เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเออเออเออ
วิ่งให้สุดชีวิตเลยว่าเอาเออเออเออ ตาหอมกับตาไผ่พากันวิ่งหนีสุดกำลังขณะที่มีกลุ่มตัวต่อซึ่งมีลำตัวเป็นตัวต่อแต่มีใบหน้าเหมือนกับไอ้ต่อลูกชายของยายเงิน ตัวต่อทั้งหมดบินไล่ตามมาต่อยจนสองเท่าเนื้อตัวและหน้าตาบวมปูดไปทั้งตัวเมื่อทั้งสองวิ่งหลบเข้าไปในบ้านใครบ้านมันกันแล้วต่างก็ปิดหน้าต่างประตูกันเงียบเชียบนอนคลุมโปงจนกระทั่งเช้าวันใหม่
ไงตาหอม คงได้เลขเด็ดมาสินะถึงได้นอนฝันหวานจนสายตะวันจะแทงตาอยู่แล้ว ไม่ยอมลุกจากที่นอนสักที
เออเออเออ พอตาหอมได้ยินเสียงของยายนิ่มแกก็ค่อยๆแง้มผ้าห่มที่คลุมอยู่ พอยายนิ่มเห็นใบหน้าที่บวมปูดของตาหอมแกถึงกับยกมือขึ้นทาบอกแล้วส่งเสียงร้องอย่างตกอกตกใจว่า
เออตาหอม นี่หน้าตาแกไปโดนอะไรกัดมาเหรอ หน้าตาถึงบวมแดงอย่างเงี้ย
ตาหอมเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ยายนิ่มฟัง ยายนิ่มต้องทนฟังด้วยอาการที่พยายามกลั้นเสียงหัวเราะ
เฮ้อตาหอม ตอนที่แกไปขอหวยกับเจ้าพ่อต่ออะไรของแกน่ะ แกกินเหล้าไปด้วยหรือเปล่า
โอ้ข้าไม่กินเหล้าแกก็รู้ดีนะยายนิ่มข้าน่ะแค่เล่นหวยอย่างเดียวแต่ข้าเห็นจริงๆนะเจ้าพ่อต่อน่ะลำตัวเป็นตัวต่อแต่ว่าหน้าตาของแกกลับไปเหมือนไอ้ต่อลูกยายเงิน ตาหอมยังคงเถียงยายนิ่มแบบไม่หุบปากยายนิ่มก็เริ่มมีอารมณ์โมโหขึ้นมาแล้ว
เอาอย่างนี้นะตาหอม
เอายังไง
แกกับฉันเนี่ยเราไปที่บ้านยายเงินกัน
เออ
ไปดูที่ว่าเจ้าพ่อต่อของแกน่ะจะมีหน้าที่เหมือนกับไอ้ต่อลูกชายยายเงินด้วยเปล่า
เออก็ก็ได้ก็ได้ เออแต่ว่ามันจะเดหรือยายนิ่มข้าน่ะชักหวาดหวาดกับเจ้าพ่อต่อนะ มันไม่ใช่ตัวเดียวนะที่หน้าเหมือนไอ้ต่อทุกตัวเลย แกไปถามตาไผ่กับข้ายังได้เลยนะถ้าไม่เชื่อนะ
เออไม่จำเป็นตาหอม ข้าอยากไปที่บ้านยายเงินมากกว่า อยากไปให้เห็นกับตาว่า จริงไหมที่เจ้าพ่อต่อที่ต้นมะขามหน้าบ้านยายเงินนั่นน่ะมีหน้าที่เหมือนกับไอ้ต่อลูกชายของยายเงิน
อืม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  พอยายนิ่มพูดจบยายนิ่มก็ออกเดินนำหน้าตาหอมออกจากบ้านทันทีตาหอมมีความผิดมากอยู่แล้วก็เลยจำใจก้าวลงจากเรือนไม่กล้าต่อแยอะไรยายนิ่มอีก สองตายายเดินมาถึงบ้านของยายเงิน ยายนิ่มเคยเป็นเพื่อนสาวกับยายเงินมาก่อนนับตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งแก่หัวงอกด้วยกันแล้ว ยายนิ่มก็เลยบอกตาหอม ขณะที่มายืนอยู่ที่หน้าบ้านของยายเงิน เออมาถึงแล้วเอ็งจะพูดอะไรก็ว่าไปเลย
เออ ตาหอมเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปคุยกับยายเงินบนบ้านสักหน่อยนะ
ได้ได้ได้
ส่วนแก ถ้ายังอยากเจอกับเจ้าพ่อต่อที่มีหน้าเหมือนกับไอ้ต่อลูกชายของยายเงินก็ตามใจ
ได้ได้ได้ แล้วยายนิ่มก็ก้าวฉับๆหายขึ้นไปบนบ้านของยายเงิน ปล่อยให้ตาหอมยืนขาสั่นใจเต้นไม่เป็นจังหวะอยู่ใต้ต้นมะขาม เมื่อฉุกคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนขึ้นมาได้ ตาหอมก็รีบตะโกนเรียกหายายนิ่ม วิ่งตามยายนิ่มขึ้นบนเรือน ของยายเงินด้วยอีกคน
กินน้ำกินท่ากันซะก่อนสิยายนิ่มตาหอม
อ่าอ่าขอบใจนะขอบใจอ่ะอึ๊บ อ่าอ่า พอเห็นหน้ายายนิ่มเพื่อนรักยายเงินจึงเอ่ยขึ้นน้ำเสียงเศร้าๆด้วยใบหน้าที่เหี่ยวย่น ที่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยร่องรอยของความทุกข์ จนยายนิ่มเองยังใจหายเมื่อมองหน้าตาของเพื่อนรักของแก
เออข้าคงจะกินน้ำของแกไม่ลงหรอกยายเงิน เออยายเงิน ทำไมหน้าของแกถึงได้เศร้ามากมายขนาดนี้ฮะ
สิ้นคำถามจากยายนิ่ม ยายเงินก็ก้มหน้าร้องไห้คร่ำครวญเหมือนใจจะขาดก่อนจะเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า
ยายนิ่ม ไอ้ต่อลูกข้านะ มันตายไปเกือบสามเดือนแล้ว ไอ้ต่อมันเป็นอะไรตายไปแล้วยายเงิน
ยายนิ่มถามโดยที่ไม่ทันได้บอกเรื่องที่ตาหอมกับตาไผ่มาขอหวยที่ใต้ต้นมะขาม หน้าบ้านของยายเงินและถูกตัวต่อต่อยแต่ตัวต่อทุกตัวกลับมีใบหน้าที่เหมือนกับไอ้ต่อลูกชายของยายเงิน
ไอ้ต่อลูกชายข้านะหลังจากที่มันไปทำงานในกรุงเทพเกือบสี่ปีมาแล้วที่มันยังไม่เคยกลับมาหาข้าเลยมันส่งเพียงเงินมาให้ข้าแล้วจู่ๆคืนหนึ่งเมื่อสามเดือนก่อน มันเกิดขับรถมาหาข้าที่บ้าน แต่มันคงกินเหล้าเมามาด้วยไอ้ต่อเลยขับรถไปชนต้นมะขามหน้าบ้าน แล้วมันก็ตายทันที
พอพูดจบแกก็ก้มหน้าร้องไห้คร่ำครวญถึงไอ้ต่อลูกชายของแกต่อไปอีกตาหอมกับยายนิ่ม จ้องมองหน้ากันด้วยดวงตาที่หวาดหวั่น แล้วในที่สุดตาหอมก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นๆเออเออเออมัน เป็นเจ้าพ่อต่อจริงๆด้วยว่ะ ตาหอมพูดจบยายเงินที่ก้มหน้าร้องไห้ก็เงยหน้าขึ้น ถามตาหอมว่า
แกพูดอะไรฮะตาหอม เจ้าพ่อต่อนะไอ้ต่อลูกข้ามันคงไม่มีบุญถึงกับเป็นเจ้าพ่อหรอกนะ อย่างดี ก็ผีตายโหงธรรมดา
คราวนี้เองที่ตาหอมตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมา ให้ยายเงินฟัง ยายเงินฟังจบยิ่งร้องไห้คร่ำครวญหนักขึ้น
โถ่เอ้ย ไอ้ต่อลูกของแม่ นี่คงเป็นเพราะว่าแม่ตั้งชื่อให้เองว่าต่อ พอเองต้องขับรถมาชนต้นมะขามตายที่หน้าบ้านเรา เองก็เลยกลายมาเป็นต่อที่อยู่ต้นมะขามหน้าบ้านเรา ไอ้ต่อ เองคงเป็นห่วงแม่บ้างสินะ ถึงตายไปแล้ววิญญาณก็ยังไม่ยอมไปไหน ยังเป็นตัวต่อที่ทำรังอยู่ต้นมะขามหน้าบ้านของเรา
ผีตีสามละครเสียงชุดเรื่องยาวเขย่าวขวัญ เรื่องต่อผีจบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานผีตีสามโชคดีสวัสดีครับ